ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะมีการไลฟ์สดนะครับ อยู่ที่ช่องสีดำนะครับ เป็นประจำนะก็จะเป็นการไลฟ์ดูดวงฟรีเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สแกนนะครับ QR code นะครับ ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ช่วยกดนะครับ ติดตามให้อาจารย์หน่อยนะครับนะเผื่อเวลาอาจารย์ไลฟ์สดปุ๊บก็จะเด้งนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้เข้ามาดูนะครับ ดวงฟรีกันนะครับนะท่านใดสนใจก็สแกน QR code ได้เลยนะครับ นะครับเข้าไปที่ช่องดำนะครับ กดเข้าไปครับปึ้งนะครับ มันจะเข้าหน้าจออย่างนี้เนาะไปที่แชร์โปรไฟล์เห็นไหมครับ กดไปที่แชร์โปรไฟล์แล้วจะมีอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับนะกดเข้าไปอย่างนี้เลยปึ๊บ เนี่ยแล้วก็สแกนอย่างนี้นะครับปึ๊บมันก็จะเข้าอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ ชาวราศีพิจิกนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ เราจะเรียกว่าตนุ ถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับ นะครับ และดาวที่ตั้งรับเนี่ยแหละจะเป็นการบอกลีลาของเดือนนี้เลยเดือนกรกฎาเนี่ยว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้าดาวพระอังคารไปสัมพันธ์ดาวที่ดีมาจากภพเรือนที่ดีเนี่ย คุณก็จะเฮงคุณก็จะปังนะครับ แต่ถ้าเกิดไปเจอ เรือนศัตรูอย่างนี้นะเรือนการกินีอย่างนี้มันก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยนะครับมาจากเจ้าเรือนอรินะครับ ซึ่งเป็นผู้สถานภพซึ่งเป็นภพไม่ค่อยดีนะครับ เป็นภพที่ยุ่งยุ่งวุ่นนะครับคำว่าอรินะครับแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจ แต่สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยได้รับ ความพิเศษอยู่อีกหนึ่งอย่างคือว่า คำว่าอริของชาวราศีพิจิกเนี่ยยังหมายถึงการพัฒนาตนนะครับ การบริการการ take care การใส่ใจนะครับ หรือการเรียนรู้กับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยนะครับ อยากจะเรียนรู้นะก็จะส่งผลให้ตัวเองเนี่ยสามารถเจริญก้าวหน้าได้ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎานี้นะครับ1ถึง12เนี่ยตัวเรายังคงแก้ปัญหาอยู่นะเพราะตนุคือตัวเราเองเนี่ย ยังเข้าไปอยู่ในเรือนของอรินะครับ แต่ข้อดีก็คือว่าเป็นเกษตราธิบดี หมายถึงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไป นะไม่ได้มีดาวอะไรที่แบบโอ้โหมารุมมาตุ้มหรือในพื้นดวงเดิมไม่ได้มีดาวแบบศัตรูแบบจังๆเนี่ยนะครับคุณก็สามารถจะผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆวุ่นๆไปได้ด้วยอิทธิพลของดาวเกษตราธิบดี นะครับนั่นหมายถึงแน่นอนครับคำว่าตนุไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นนะแต่เราสามารถจะผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆวุ่นหรือบางคนเนี่ยเอาแบบง่ายๆเลยคือรู้ต้นเหตุของความเสียหายทั้งปวง นะอย่างบางทีเรารู้ว่าเราอาจจะไปทำเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้เรามีหนี้สินอาจจะทำให้เรามีเรื่องยุ่งๆวุ่นนะครับพอเรารู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ นะครับด้วยความที่ดาวเป็นเกษตรมันเลยทำให้คุณลดละเลิก หลีกเลี่ยงนะครับภัยที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็คือในราศีเมษนี่แหละนะเขาเรียกว่าอริเป็นเกษตราธิบดีก็แสดงว่า ในมุมดีเนาะก็สามารถที่แก้ไขปัญหาได้ชนะศัตรูศัตรูแพ้ภัยตนเองอันนี้เรามองในมุมดีแต่ถ้าเกิดเรามองในมุมไม่ดีก็คือบางท่านเนี่ยบังเอิญเสียเหลือเกิน มีดาวพระอังคารปีนี้เนี่ยดันเป็นการกินีจรขึ้นมาเอาละทีนี้งานงอกเลย การกินีอยู่ในเรือนอาลิและเป็นเกษตราธิบดีแสดงว่าปัญหาเก่าๆจะกลับมาโรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นนะครับหรือสิ่งที่เรากังวลนะครับหรือสิ่งที่เรายังเคลียร์ไม่จบอาจจะกลับมาทำให้เราปวดหัวยุ่งยุ่งวุ่นได้เช่นกันนะอันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะเอาละนะครับตอนที่ดาวพระอังคารอยู่ในราศีเมษนะครับก็ในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่7เนี่ยนะครับเข้ามหัทโนนะครับมหัทโนเนี่ยเขาเรียกว่าฤกษ์เศรษฐีใหญ่หรือเป็นฤกษ์เรื่องผลประโยชน์ลงตัวนะก็คือฤกษ์พ่อค้านั่นแหละนะจะทำอะไรยังไงมันต้องดิวกันให้มันสมน้ำสมเนื้อนะครับถึงจะสำเร็จได้โดยง่ายนะแล้วก็วันที่8จนถึงวันที่12เนี่ยเข้าโจโรฤกษ์โจโรเนี่ยเป็นฤกษ์วางแผน นะครับเป็นฤกษ์ค่อนข้างจะฉลาดนะครับจะประสบผลสำเร็จหรือรอดพ้นเรื่องยุ่งๆวุ่นๆเนี่ยต้องมีการวางแผนอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณสำหรับการเคลียร์ปัญหาต่างๆนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่3จนถึงวันที่7นะเราจะเข้านวางปูเอกที่เรียกว่าคุ้มโทษคุ้มภัยนะก็จะทำอะไรยังไงช่วงนี้ถือว่าแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวเราเอง ก็จะไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับเลือกเอาจะเอาปะหรือราชาโชคถ้าเป็นผมผมเลือกราชาโชคนะครับและยังได้เกณฑ์พิเศษนะครับเขาเรียกว่าได้เกณฑ์ นะครับองค์เกณฑ์นะครับเขาเรียกเป็นเกณฑ์ อุดมสมบูรณ์นะครับเกณฑ์เจริญก้าวหน้านะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าชาวราศีพิจิกนะครับเข้าไปในลักษณะของการอ่อนน้อมถ่อมตนนะเข้าแบบประ คำว่าปะแปลว่าทำเพื่อผู้อื่น ถ้าเราเข้าไปหาแล้วเราทำเพื่อผู้อื่น เราก็จะได้รับผล ที่ดีกลับมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าจริตเราเป็นคนที่ต้องการให้คน take care ดูแลใจใส่อันนี้ก็อาจจะไม่ถูกจริตเท่าไหร่นะอาจจะคุณอาจจะต้องปรับนิดนึงนะครับเพื่อความเจริญก้าวหน้าของคุณนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยคำว่าได้ตำแหน่งป่าแปลว่าอ่อนแรงเราอาจจะอ่อนแรงเพราะเราอ่อนแรงคนก็ไม่ค่อยที่จะ เขาไม่ได้มองว่าเราแข็งกร้าวเขามองว่าเราเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับถ้าเราทำตามเงื่อนไขนี้เราถึงจะสำเร็จนะฮะอีกภพเรือนหนึ่งฮะถ้าบังเอิญคุณมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นการกินีอลิอยู่ในเรือนของปัตตนิได้ทั้งองค์เกณฑ์ได้ทั้งปะได้ทั้งราชาโชคนะครับ นั่นก็หมายความว่าตัวของคุณเองนะครับอาจจะต้องเรียนรู้นะครับคำว่าเรียนรู้คู่สัญญาว่าเขามีลักษณะนิสัยอะไรยังไงนะชอบแบบไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยคุณถึงจะสามารถนะครับคุมเกมได้หรือประสบผลสำเร็จนะครับบางเรื่องได้นะครับเพราะคำว่าอลิมันแปลว่าอุปสรรคอยู่แล้วนะครับอลิ และอลิแบบไหนเราถึงจะได้เงินได้ทองหรือประสบผลสำเร็จก็คืออลิที่เข้าไปเจรจาเข้าไปพูดเข้าไปคุยเข้าไปตอบโจทย์ความต้องการอะไรประมาณนี้นะครับเราถึงจะได้ราชาโชคกลับมาก็คือ ความสะดวกสบายนะครับสำหรับบางเรื่องแต่แน่นอนครับการที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตานีก็แสดงว่าหนึ่งแหละเรารับฟังนะเรารับฟังเขานะเมื่อเรารับฟังเขา โอเคกับเรานะครับมันก็ส่งผลให้เราประสบผลสำเร็จได้นะครับด้วยอิทธิพลของดาวที่ได้ตำแหน่ง นะครับองค์เกณฑ์นะครับถือว่าเป็นเกณฑ์ที่อุดมสมบูรณ์นะอันนี้ก็ถือว่าดีนะเอาละนะครับตอนที่ดาวพระอังคารอยู่ในราศีพฤษภนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่13ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับราตรี1 3 นาทีนะครับ13ถึง26เนี่ยเป็นฤกษ์วางแผนเนาะเราเรียกว่าโจโรฤกษ์นะครับแต่ทำอะไรยังไงต้องมีการวางแผนอย่างรอบคอบนะครับหรือมีแผนงานถึงจะสำเร็จได้นะครับวันที่27ถึง31เนี่ยเราเสวยภูมิปาโรเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับก็คือถ้ามีความหนักแน่นมีความมั่นคงนะครับตรงมาตรงไปก็สามารถสำเร็จได้นะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูนะครับดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะในราศีสิงห์นะครับ เราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับกัมมะแปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตสำหรับชาวราศีพิจิกอยากจะรู้ว่านะครับเดือนนี้การงานเราเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดาวเจ้าเรือนการงานของเรานะครับแน่นอนครับในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่15เนี่ยนะครับอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เพราะว่าไปอยู่ในเรือนของภพมรณะนะครับการงานมรณะถ้าเป็นลักษณะเราอาจจะเบื่ออาจจะเซ็ง นะครับอาจจะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะก็อยู่ที่ว่ามีอะไรมากระทบกระทั่งนะครับถ้าเป็นในลักษณะของเพื่อนฝูงก็อันนี้อาจจะพอโอเคหน่อยแต่ถ้าเกิดไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ยุ่งเลยเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยเขาเรียกว่าพวกฟ้าประทานนะเป็นระดับพวก เหนือการควบคุมนะครับในเมื่อดาวเจ้าเรือนการงานเราไปตกภพมรณะและตำแหน่งนะครับราชาโชคก็พยายามอย่าไปมีปัญหากับหัวหน้างานอย่าไปมีปัญหากับเจ้าของบริษัทหรืออย่าไปมีปัญหากับวงศาคณะญาติที่ทำให้เขานะครับเครื่องนะฮะแล้วก็มักที่จะเสียหายเพราะความเข้าใจผิดหรือสำคัญผิดนะครับบางทีเราคิดว่าเราเองเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญขององค์กรหรือบริษัท นะครับแต่จริงๆแล้วเราก็แค่เป็น พนักงานคนหนึ่งนะครับที่อาจจะเก่งขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าเราสำคัญผิดว่าถ้าขาดเรานะครับแล้วบริษัทเขาจะอยู่ไม่ได้นะครับคุณห้ามคิดอย่างนี้นะครับเพราะเวลาดาวพระอาทิตย์ที่ตกมรณะมักที่จะคิดว่าตัวเองเนี่ยสำคัญแล้วสุดท้ายตัวเองก็นะครับก็อยู่ไม่ได้นะครับบางคนกัมมะมรณะก็ตกงานก็มีเยอะนะอันนี้นะครับต้องระมัดระวังมากๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่15กรกฎาคมนี้นะครับระมัดระวังไว้นะครับ1ถึง5เนี่ยเสวยเทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นางพญานะครับฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์สะดวกสบายนะครับก็อย่าทำอะไรที่มันสบายมากนะรักสบายมากอาจจะยุ่งได้นะครับต้องระมัดระวังนะครับแล้ววันที่6จนถึงวันที่15เนี่ยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจเราจะเรียกว่าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับจะทำอะไรยังไงต้องตัดสินใจให้รอบคอบนะครับเพราะว่าไปแสดงผลในเรือนเสียเขาเรียกภพมรณะอันนี้ไม่ให้คุณนะครับนะแล้วก็ในช่วงของวันที่2จนถึงวันที่5เนี่ยเข้านวางปลูกเอกเหมาะสำหรับที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆที่มันค้างคานะครับก็จะได้ผลดีนะแต่จุดที่ไม่ควรจะทำอะไรอย่างไรไม่ควรตัดสินใจเลยนะครับควรจะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเดินหนีเดินเลี่ยงได้ยิ่งดีนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่9จนถึงวันที่12นะครับช่วงนั้นเราจะเข้านวางพิษนะครับซึ่งนวางพิษเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับเป็นนวางที่ให้โทษนะครับนะนวางที่ให้โทษนั่นหมายถึงว่าถ้าตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้นะครับก็อาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งบุญบุญได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังอย่างมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นถึงจะเริ่มดีแล้วนะครับตั้งแต่วันที่16ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลานะครับ 21:06 น.เนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนการงานเราเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะ นะสุภะแปลว่าคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับแล้วก็ไม่ขาดที่พึ่งที่อาศัยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่นะครับเหมาะที่จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวหน้าที่การงานเกี่ยวเรื่องของเงินเดือนเกี่ยวกับเรื่องของการ ย้ายตำแหน่งย้าย ถิ่นฐานย้ายจากที่หนึ่งมาอยู่ที่หนึ่งสามารถคุยได้ในช่วงนี้เพราะอะไรเพราะคำว่ากรรมะแปลว่าวิถีชีวิตกรรมะที่ไปอยู่ในเรื่องของสุภะก็คือการนำพาวิถีชีวิตของตัวเองนะครับทำให้วิถีชีวิตตัวเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไปนะครับเอาละนะครับแต่ทีเนี้ยฤกษ์ดีตอนไหน16ถึง19เนี่ยเพชรฆาตฤกษ์เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะถ้าเกิดเรื่องของหัวหน้าเรียกเขาไปให้ไปทำนู่นทำนี่แล้วคุณมีความรู้สึกมันมีความเจริญก้าวหน้านะครับและไม่ได้เสี่ยงไม่ได้เกี่ยวเรื่องของการผิดกฎหมายคุณก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับตัดสินใจดีอาจจะเฮงได้วันที่20นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเสวยราชาฤกษ์ช่วงนั้นจะเป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่นะครับเป็นฤกษ์สะดวกสบายก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นระดับหัวหน้าได้นะครับและจุดที่พีคที่สุดจุดที่ให้คุณที่สุดนะครับนั่นก็คือในช่วงของวันที่30นะครับไปจนถึง 31 นะครับ2วันนะเข้านวางปลูกเอกช่วงนั้นคือพีคสุดแล้วนะครับประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเกี่ยวเรื่องของการงานนะจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ถือว่าดีที่สุดนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไปนะครับนะเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวราศีพิจิกนะครับนะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะอีภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนที่ดีนะครับในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราพะนะครับราพะก็แปลว่ารายได้2รายได้3นะครับโอกาสต่างๆความโชคดีต่างๆนะครับหารายได้เสริมต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไปอยู่ในภพดีหรือดีไหมปรากฏว่าในช่วงของเดือนนี้เป็นจังหวะที่ชาวราศีพิจิกจะหารายได้2รายได้3ได้ดีมากๆเลยนะเป็นผลมาจากดาวเจ้าเรือนลาภผลนะครับไปอยู่ในเรือนคู่มิตรตัวเองในราศีกรกฎ นะครับนะเราจะเรียกว่าราภะไปอยู่ในภพของสุภะก็แสดงว่าเป็นช่วงที่เราโชคดีนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรยังไงจะคิดหรืออะไรยังไงคุณมีโอกาสที่จะได้รับการ support ช่วยเหลือนะแล้วก็มีการช่วยเหลือเรื่องของการงานด้วยนะครับเพราะว่าไปกลุ่มกับดาวอาทิตย์นะครับที่มาจากเจ้าเรือนการงานด้วยและดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเนี่ยเขาเป็นคู่วิชาการซึ่งเป็นคู่ที่ดีนะครับเวลาพูดจาหรือเจรจาอะไรยังไงนะครับมันก็จะเป็นที่นะครับ ต้องตาต้องใจของคนอื่นนิดนึงนะครับเราจะมีไหวพริบพานนะครับในการพูดในการเจรจาค่อนข้างจะดีนะครับเหมาะสำหรับจะเซ็นเอกสารสัญญาหรือจะทำอะไรยังไงในช่วงนี้นะก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเกิดท่านใดบังเอิญเสียเหลือเกินนะคุณมีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีจรอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วนะครับเพราะคำว่ามรณะจะมาแทนนะครับมรณะสุภะแปลว่าทำคุณคนไม่ขึ้น มรณะสุภะระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญานะครับมรณะสุภะแปลว่าอย่าทำอะไรเกินตัวนะครับตัวเองลำบากก็ยังไปค้ำประกันให้คนอื่นตัวเองลำบากเงินก็ยังไม่มียังจะไปยืมเงินให้คนอื่นอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะต้องเขาเรียกว่าต้องอยู่แบบถ่อมตัวนะครับถึงจะรอดนะครับเพราะคำว่ามรณะเนี่ยไปสุภะบางคนก็ถูกคนอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีไม่หวังดีถูกหลอกใช้นะครับในกรณีที่เป็นกาลกินีแล้วคุณไปสัมพันธ์ดาวแบบอิลุงตุงนางอ่ะนะครับคุณถึงจะโดนประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่า โล่งๆไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็เบานะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับดาวพระพุธนะครับที่สถิตนะ อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยอยู่ทั้งเดือนเลย1 ถึง 7เนี่ยเขาฤกษ์ดีเราจะเรียกว่าราชาฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์สะดวกสบายฤกษ์ยิ่งใหญ่ นะครับแล้วก็วันที่8จนถึงวันที่23เนี่ยเขาสมโนฤกษ์นะครับเขาเรียกว่าฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีฤกษ์นิ่งๆนะครับหาโอกาสทำบุญนิดหน่อยเพื่อเสริมบารมีตัวเองนะจะยิ่งดีขึ้นไปใหญ่เลยนะครับดาวพระพุธจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่24นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยการที่ดาวเดินถอยหลังนั่นหมายถึงว่าเราอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของเอกสารคลาดเคลื่อนนะครับนัดหมาย นะครับตกหล่นนะครับหรืออาจจะมีการเลื่อนนัดบ่อยๆนะครับส่งผลอาจจะทำให้หงุดหงิดบ้างนะอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับนะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่6นะครับไปจนถึงวันที่7นะเราจะเข้านวางปุกเอกนะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นนะครับดีเยี่ยมนะครับเกี่ยวเรื่องของโอกาสวาสนาความโชคดีอะไรต่างๆก็จะเข้ามาในช่วงนั้นนะครับแต่จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับไม่ควรที่จะไป ยุ่งกับคนอื่นนะครับหรือไปออกหน้าแทนคนอื่นจะเป็นในช่วงของวันที่14จนถึงวันที่21นะเราจะเข้านวางพิษนะครับช่วงนี้ไปช่วยเหลือใครอะไรยังไงอาจจะไม่ได้รับผลเท่าที่ ดีเท่าที่ควรนะเพราะว่ามันเข้านวางพิษครับเข้านวางพิษมันไม่ให้คุณอยู่แล้วอันนี้ต้องระมัดระวังไว้หน่อยครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดหนึ่งนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับเขาเรียกว่าแก้วสารพัดนึกกันเลยทีเดียวนะอะไรจะเสียหายก็เสียไปขออย่างเดียวเงินอย่าเสียหายนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องไอเดียจินตนาการสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับการริเริ่มต่างๆนะก่อนหน้านั้นไม่ดีตอนที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยอันนี้ก็โดนไปแล้ว1ปีอันนี้หมดโปรแล้วนะครับก็หมายถึงว่าเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นเรื่องเงินเราหมดแล้วสำหรับชาวราศีพิจิกต่อไปก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนคู่สัญญาแล้วถึงตัวเราด้วย นะเนี่ยไปกระตุ้นเลยเนี่ยตามไปเลยนั่นหมายถึงว่าชาวราศีพิจิกจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของตัวแทนในหน้าซื้อมาขายไป นะครับแล้วก็จะโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของ การได้รับผลประโยชน์จากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับอันนี้ถือว่าดีนะแล้วก็ด้วยดาวไปอยู่ในเรือนของปัตตนิเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอคนดีมีคุณธรรมนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่นะครับถูกอกถูกใจมีหลักการมีเหตุผลนะครับก่อนหน้านั้นอาจจะเจอไม่มีเหตุผลนะตอนนี้เจอคนที่มีเหตุผลมีหลักการก็จะส่งผลนะครับให้เราเองนะครับเวลาจะทำอะไรยังไงเนี่ยมันจะราบรื่นเพราะเรามีที่ปรึกษาที่ดีเพราะคำว่าปัตตนิคือการร่วมมือการร่วมมือที่เป็นแบบดาวพฤหัสก็คือเป็นแบบผู้ที่มีความรู้ลึกรู้จริงนะครับก็เลยจะส่งผลให้เราเองเนี่ยเวลาประสบสำเร็จมันก็จะประสบผลสำเร็จได้ดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากภพปุตตะเนาะปุตตะไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับถ้าเรามองกันในลักษณะของการร่วมมือนะเราก็มีเกณฑ์ที่จะร่วมมือกับใหม่ๆนะครับโปรเจกต์ใหม่ๆโครงการใหม่ๆนะครับเพื่อความเจริญก้าวหน้าอะไรก็ว่ากันไป นะครับถ้าเรามองไปในเรื่องของบุตรหลานลูกหลานก็มีเกณฑ์ที่จะสนิทสนมกับบุตรหลานลูกหลานมากขึ้นนะไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นนะครับหรืออาจจะมีการดีลงานหรืออะไรกันประมาณนี้ก็เป็นลักษณะของการเปิดโอกาสนะครับให้เด็กแสดงความสามารถนะเราก็อาจจะเป็นในลักษณะของแบ็คหรือเบื้องหลังอะไรประมาณนี้นะให้ลูกน้องเขาทำบางสิ่งบางอย่างไปเราก็คอยสนับสนุนได้นะครับถ้าเรามองในมุมดีนะแต่ถ้าเรามองไปในเรื่องของความรักนะครับก็ปุตตะแปลว่ารักครั้งใหม่รักครั้งแรกนะครับก็มีเกณฑ์ที่เราจะพบรักจากที่ ล้างลามานานนะอาจจะแบบอาจจะมีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปอ่ะนะแต่ตอนเนี้ยนะครับเรื่องของความรักก็เริ่มที่จะสดใสนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนดีเข้ามาด้วยนะครับนะดาวพฤหัสบดีนะครับในช่วงที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับก็1ถึง31เนี่ยเสวยฤกษ์มั่นคงอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหานะครับภูมิปโรแห่งฤกษ์นะแต่จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่8เท่านั้นเองที่เข้านวังพิษแค่นั้นเองพิษครุฑนะไม่มีอะไรมากนะแต่หลังจากนั้นดีแล้วตั้งแต่24ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับจะเข้านวังปุเอกนะช่วงนั้นนะดีหมดแล้วจะทำอะไรยังไงคู่สัญญาดีอะไรดีทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีมาจากในราศีตุล เราจะเรียกว่าภพ วินาศนะครับวินาศก็แปลว่าเสียหายลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับเอาละนะครับในช่วงของวันที่1นะครับจนถึงวันที่8เนี่ยเอาไอ้ดาวคู่ก็ยังไม่ค่อยดีเนาะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับไปอยู่ในเรือนของมรณะก็ยังไม่ได้ดั่งใจยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับเวลาปัตตนิเป็นมรณะนะก็แนะนำว่าดูกันไปก่อนนะครับมันอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อาจจะสร้างเรื่องข้างปัญหาหรือเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นโรคคิดถึงอยู่ห่างกันนะเรื่องความรักยังไม่โอเคนะครับในช่วงของวันที่1-8นะครับนะและอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศด้วยนะครับนะวินาศไปอยู่ในเรื่องของมรณะก็อาจจะมีสาเหตุเกี่ยวเรื่องหาความชัดเจนไม่ได้นะครับคนที่เข้ามาก็อาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับมีคู่อยู่แล้วก็บอกเป็นโสดนะ อะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะหรืออาจจะนำเรื่องยุ่งยุ่งปวดหัวนะครับถ้าเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรช่วงนี้1-8นี่ไม่แนะนำนะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่นะครับนะ ก็1-8นะครับเสวยเพชฌฆาตฤกษ์จุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในช่วงของวันที่3ถึงวันที่5ถ้าโดนก็จะโดนช่วงนี้แหละนะครับถ้าหมายถึงคนทั่วๆไปเนี่ยมันก็หมายถึงคนมาหลอกเราก็ได้นะอาจจะไม่ใช่แฟนหรอกอาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามอย่างนี้นะอาจจะมาชักชวนทำนู่นทำนี่แล้วก็เอาเงินมาล่อนู่นนี่แล้วสุดท้ายก็หลอกเราก็ได้3-5นี่อันตรายสุดให้ระมัดระวังไว้หลังจากนั้นดีแล้ว นะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในราศีกรกฎนะครับอยู่กับดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลได้ตำแหน่งอสีติธาตุนะครับ พระพุธพระศุกร์เป็นธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำนะครับแล้วได้ตำแหน่งอสีติธาตุไปสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนการงานด้วยก็แสดงว่าช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่สามารถประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเกี่ยวเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆหาผลประโยชน์อะไรยังไงก็ว่ากันไป ประสบผลสำเร็จนะครับได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยเลยครับนะแล้วก็คนโสดนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่มีศักยภาพมีความเพียบพร้อมนะครับมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างมีตำแหน่งนะครับก็ถือว่าถ้าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวคู่ครองดีนะครับดาวเขาอย่างนี้ก็ถือว่าเฮงเลยนะเป็นจังหวะที่พลิกเลยนะครับมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะครับในหลายๆอย่างเลยอันนี้ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบังเอิญมีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นการกินีจรจะยุ่งนิดนึงเพราะเขาวินาศไปอยู่ในเรื่องของสุภะ นะวินาศแปลว่าเสียหายเนาะสุภะก็แปลว่าความเจริญก้าวหน้าก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของนะครับ คดีความต่างๆก็ได้นะครับที่มีสาเหตุมาจากในเรื่องของการงานได้นะครับเพราะไปกลุ่มกับดาวอาทิตย์มีสาเหตุมาจากคู่สัญญาได้นะก็ถ้าในพื้นดวงมีดาวไม่ดีตั้งรับเนี่ยมันจะยุ่งยุ่งนิดนึงนะครับนะเวลาจะทำอะไรยังไงต้องให้แม่นในเรื่องของเอกสารสัญญาเนาะอะไรที่มันดูแล้วมันแบบไม่ค่อยจะโอเคก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยเพราะดาวที่เป็นการกินีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเชื้อไวรัสหรือเชื้อโรคอะนะครับที่จะทำให้เราเองยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้ทุกเรื่องเลยนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีอันนี้ถือว่าปังปุริเยเปปุริยังกเรทีเดียวนะครับดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีกรกฎนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่9นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา6โมงเช้านะ51นาที9ถึง11เนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ของการตัดสินใจนะครับแล้วก็วันที่12จนถึงวันที่21เนี่ยเราจะเสวยราชาฤกษ์นะครับอันนี้ถือว่าดีนะเป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่ฤกษ์สะดวกสบายนะครับก็จะมี คนที่มีอำนาจนะครับมาคอยช่วยเหลือเราได้นะครับแล้วก็วันที่23ถึง31นะครับเสวยสมโนฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นักบวชนะครับ แล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังเลยไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมหรืออะไรยังไงเลยนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่28นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเราจะเข้านวังพิษอันนี้ระมัดระวังหน่อยนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่ง นะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีนะครับมังกรเนาะ นี่เราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับสหชะแปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับไปสถิตอยู่ในเรือนไหนไปสถิตอยู่ในราศีกุมเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์วงศาคณาญาตินะครับการศึกษา เผ่าพันธุ์นะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่สนิทกับคนได้ง่ายเอางี้กันนะจะเป็นช่วงที่เราคบใครหรือเจอใครเนี่ยเราจะมีความสนิทสนมข้อดีก็คือว่าบางทีเราไปติดต่อนะครับ ธุรกิจการค้าเนี่ยเราจะได้อะไรมาราบรื่นกว่าคนอื่นนิดนึงเสมือนเหมือนเป็นญาติกันเสมือนเป็นเพื่อนกันนะทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับแต่มีความรู้สึกว่า เป็นกัลยาณมิตรให้กันได้มันจะเป็นประมาณนี้นะถ้าในพื้นดวงคุณไม่ได้มีอะไรมาตัดทอนนะและเป็นทักษะที่ดีด้วยเนี่ยคุณจะได้อะไรมาแบบง่ายๆฟุกๆได้รับอะไรที่มัน อภิสิทธิ์ชนเหนือคนอื่นอะไรประมาณนี้จะรู้สึกได้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่สนิทสนมกับญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินะครับถ้าไม่ได้สัมพันธ์ดาวแย่ๆหรือพบเรือนแย่ๆใครมีปัญหาค้างคาใจกันเนี่ยก็อาจจะเอาพวงมาลัยนะครับไปกราบขอขมานะครับว่าก็จะกลับคืนดีบางคนเนี่ยโอ้โหไม่คุยกันมาเป็น10 ปีนะครับนะแต่ก็สามารถคุยกันได้นะครับในช่วงนี้ถ้าในพื้นดวงเดิมคุณไม่ได้มีอะไรมาตัดทอนนะก็จะประสบสำเร็จเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อนะครับนะก็ถือว่าดีนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็เกาะนวางพฤหัสบดีเทวีฤกษ์นะครับเข้านวางปลูกเอกด้วยทั้งเดือนเลยตั้งแต่วันที่1ถึง31เลยนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึง นะครับ เมื่อกี้ดาวเสาร์เดินถอยหลังทั้งเดือนเหมือนกันนะแต่ว่าถอยหลังเข้านวางปลูกเอกก็ถือว่าให้คุณนะครับแต่อาจจะให้คุณไม่มากนะ นะครับพระราหูก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะลูกน้องนะไปอยู่ไหนนะ โทษทีราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับพันธุก็ไปถูกต้องบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะครับไปอยู่ในเรือนไหนอยู่ในราศีมีนนะในราศีมีนเราจะเรียกว่าปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์การริเริ่ม นะก็แสดงว่าพันธุปุตตะก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะมีหลักทรัพย์เพิ่มพูนขึ้นหลักทรัพย์งอกเงยขึ้นนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะเป็นลักษณะในหน้าตัวแทนนะครับการ ซื้อเก็งกำไรซื้อมาขายไปหรืออะไรประมาณนี้นะครับจะโดดเด่นอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าคำว่าพันธุใบปุตตะเนี่ยนะมันแปลว่าหลักทรัพย์เพิ่มพูนหรืองอกเงยขึ้นนะบางคนก็ไปศึกษานะครับเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียนรู้นะครับหาทักษะเพิ่มอะไรประมาณนี้ได้หมดนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะครับก็ยินดีด้วยก็เหมือนกันฮะพระราหูก็เข้านวางปูเอกทั้งเดือนเลยเหมือนกันนะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับก็นะครับดาวพระเสาร์ราหูให้คุณสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับก็นะครับยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไปนะครับนะดาวพระเกตุเนาะดาวพระเกตุอยู่ในเรือนสหชะนะก็ถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีก็ดีจะกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของนะครับการติดต่อนะแล้วก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆที่โด่งดังนะครับเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านประจำจังหวัด อะไรประมาณนี้เช่นพระพุทธชินราชพระพุทธโสธรพระพุทธจารย์โตหลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่เสียหายนะครับชาวราศีพิจิกนะครับก็ถ้าเป็นสายมูสวดได้หมดนะครับขอได้หมดนะครับก็สามารถจะได้รับผลประโยชน์นะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกันนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะแล้วชาวราศีพิจิกถ้าคนไหนมีเซนส์มีอะไรเนี่ยนะจะฝันแม่นแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ได้เหมือนกันนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะฮะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้านะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับตามช่องทาง Super Thanks นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ